สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ยินดีด้วยกับรางวัลนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
แต่ว่าได้รับเป็นคู่เลยนะ
ใช่แต่ว่าตอนขึ้นไปรับขึ้นเดี่ยว
ใช
เออ
แต่ตื่น่เต้นมากเพราะไม่มีพี่จูนอยู่ข้างๆอ่ะ
ตื่นเต้นเยอะเลยเหรอ
เยอะมากเพราะว่าปกติเราขึ้นไปเป็นคู่ตลอด่ใช่ค่ะ
เรารู้สึก คู
แต่ว่าก็รางวัลเดียวกันนะ
ใช
ใช่
ก็ข่อขอบคุณทางงาน House Award 2025 นะคะ ที่มอบรางวัลอันทรงเกียรตินี้ให้กับพวกเราทั้งสองคนค่ะ
จำได้ไหมว่านี่เป็นรางวัลที่เท่าไหร่ละของ EnjoyJune
รางวัลที่สองค่ะ
สองรางวัลที่สอง
เป็นยังไงบ้าง
ก็ดีใจค่ะ แล้วก็ขอบคุณทุกๆคนที่คอย support พวกเราสองคนมาตลอดค่ะ ก็ มันเป็นรางวัลแห่งความภาคภูมิใจที่เราได้เป็นนักแสดงอยู่ในวงการมา
อืม
ก็เป็นรางวัลอีกรางวัลหนึ่งที่เป็นรางวัลที่ให้กำลังใจเรา ค่ะ
เอาจริงๆตลอดระยะเส้นทางเวลา 17 ปีของจูน คือมันแบบมันหายเหนื่อยอ่ะแม่นึกออก 17 ปี
17หรือ14
เพราะว่า มันก็อายุปูนเนี้ย <laughs> แม่นึกออกว่าเราแบบ
เฮ้ยไม่
นี่รางวัลที่สองแล้วอ่ะมันก็แบบ
ขนาดนั้น พี่จูนพูดกันไป
มันก็ happy ไงแล้วมันก็หายเหนื่อยอ่ะแล้วก็สัญญาว่าเราจะแบบสร้างชิ้นผลงานดีๆออกมาให้ทุกคนได้ติดตามเรื่อยๆแน่นอนค่ะ
ถามก่อนเราชินหรือยังกับตำแหน่งนางเอก
ไม่ชิน หนูก็ยังไม่ชินเลยทุกวันนี้
พี่จูนชินยัง
ไม่ชิน
ชินยังว่าเราไม่ใช่พิธีกรนะบางงานเราเป็นนางเอก
<laughs> ไม่ชินนะ
พี่จูนยิ่งไม่ชิน
แต่อันนี้เราสองคนต้องชินได้แล้วนะเพราะว่าปีหน้าเราจะมีซีรีส์เรื่องที่สองแล้วนะ
เอาเอาล่ะเอาล่ะมีคนขายของช่วยละ
ค่ะ
ยังไงซิเราต้องชินได้แล้วไหม
ถามว่าชินไหมเอาจริงเราว่าไม่ว่าจะบทอะไรใน part ของการเป็นนักแสดงหรือว่า
แสดง
เรามีความสุขที่ได้ทำมันมากกว่าค่ะ ไม่ว่าจะเป็นตัวหนึ่งตัวสองถ้าเราได้รับบทนั้น เราก็อยากจะถ่ายทอดตัวละครนั้นออกไปให้ทุกคนได้รับชม
พี่จูน
คำถามว่าอะไรนะ
เราจะมีเรื่องที่สอง
ใช
อ๋อเรื่องที่
เราชินยัง
่
สอง
นางเอก จริงๆเราต้องบอกว่าเราเป็นนางเอกแบบ สุดเลยนะเพราะเราอยู่ขวาสุดเรา
เอออยู่ขวาสุด มันอาจจะมีอะนิดนึงป่ะแม
แต่พี่จูน่เลี้ยวขวาไปเลย
เออก็ มันก็ยังไม่ชินหรอกค่ะ
มาเอารางวัลกลัว
จริงๆมันก็
ตัวหนูเนาะ
5 4 3 2 1เริ่มก็จริงๆจะบอกว่ามันก็จะชินไหมก็ยังไม่ชินค่ะจริงๆตัวเราเองตอนนี้ก็เปลี่ยนพิธีกรมาเป็นนักแสดงเนาะจริงๆถ้าได้เล่น บทบาทที่มันมีแบบว่ามีการเปลี่ยนแปลงบ้างจะได้รับบทนู้นรับบทนี้เป็นนางร้ายหรืออะไรอย่างเงี้ยเราก็ ยินดีที่ จะเล่นค่ะใช่
คิดว่ารอบนี้เรากลับมาเจอกันเรียกได้ว่าอย่าเรียกว่ากลับเรียกว่า จริงๆก็เจอกันเกือบทุกวันอยู่แล้ว แต่ว่ารอบเนี้ยกลับมาอีกรอบนึงที่จะให้แฟนๆได้เห็นว่าเราต้องมีปรับจูนอะไรกันบ้างไหม
สำหรับเรื่องสองใช่ไหมคะถ้าเรื่องสองด้วยตัวเนื้อเรื่องของเขาเราอาจจะต้องมีการเวิร์กช็อปค่ะเวิร์กช็อป
ใช่
อืม
ใดๆแต่เรื่องการแบบเราสนิทกันอยู่แล้วไม่เราสนิทกันแล้วก็แต่เราก็ต้องทำการบ้านอยู่ดี เพราะว่ามันก็มีความใหม่ด้วยค่ะ ก็ต้องพัฒนาตัวเองอยู่ตลอด
อืม
ก็จริงอย่างที่เอนจอยบอกว่าเรื่องใหม่ปุ๊บเนี่ย character ก็ต้องอาจจะเปลี่ยนมากเปลี่ยนน้อยยังไงก็ต้องมาจูนกันอีกรอบนึงซึ่งเวิร์กช็อปเราก็ต้องหนักหน่วงแน่นอนค่ะใช่
เหมือนเดิมใช่ค่ะ
ก็ฝากติดตามด้วยค่ะในเรื่องสอง
เราซีนความหวานละมันจะต้องแบบเวิร์กช็อปเพิ่มไหม
อาจจะไม่ค่ะ เฮ้ยอะ
ออกตัวเลยอ่ะ
ฮุบ ฮอป
ก็ต้องรอติดตามค่ะ
ก็ลองติดตาม
ว่าจะหวานกว่าเรื่องแรกไหม แต่หนูรับรองเลยว่าหวานแน่นอน
เฮ้ยเห็นน้องบอก
อันนี้เราจะต้องอ้อน เขาอยู่หรือเปล่าหรือว่าจะต้องกลับกันละ
ก็ หนูว่ามันก็ยังมีความเป็นกลิ่นแบบพี่คนสวยกับไทยหมาเด็กอยู่บ้าง มีเป็นกลิ่นอายของคุณลินกับน้องเข็มอยู่บ้าง
อืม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 
แล้วหมาเด็กมันจะมีพัฒนาไหม
โอ
จะแบบเป็
้
เดี๋ยว
นหมาหญิงว่าง
แม่นี่แอบถามปะเนี่ย
ไม่ก็คือเราบอกว่าพี่คนสวยเขาใจอ่อนแล้วทีนี้หมาเด็กจะมีแบบมีหญิงบ้างไหมที่แบบเฮ้ย ไม่สนนะ
เลยละ
แกล้งฉันไม่สนเขาให้เขามารักเราบ้าง
ก็ต้องมีบ้างไหมให้เราได้เล่นตัวหน่อยบ้างไหมนึกออกว่า
เออ
เราจะได้รู้ว่าเขารักเราจริงไหม
เออ
อันนี้ก็ต้องไปรอดู
ใช
เราดู
แต่
่ค่ะ
ค่ะเราติดตาม
ที่แบบไว้ต้องรอเลยก็คือแฟนมีคู่
อ้าว
ยังไงไปมันเตรียมตัวไปถึงไหนละ
ดีใจมากค่ะแล้วก็ตื่นเต้นมากๆ วันที่ 29 นี้นะคะ ก็อย่าลืมมากดบัตรของพวกเรานะคะ เป็นแฟนมีตครั้งแรกของพวกเราเลย อยากให้ทุกคนมาเป็นกำลังใจให้พวกเราเยอะๆค่ะ
จริงๆถามว่าอะไรนะถึงเตรียมตัวถึงขั้นไหนแล้วเหรอเตรียมตัวถึงขั้นไหน
แฟนมีแรก เรื่องรองไม่ค่อยกลัวเราอยากรู้ว่ามันมีโชว์อะไรที่มันแบบพิเศษกว่า
มีแขกรับเชิญละกันค่ะมีแขกรับเชิญ
ค่ะ
เออ
ใช่เนาะบอก
อยากรู้แม่ก็ต้องไปกดบัตรนะแม่นะแม่กด
เลย
ไม่คืออยากรู้ไงว่าแบบเอ้ยเราจะมีอะไรที่พิเศษเพราะว่าร้องเต้นเราไม่ห่วงคู่นี้อยู่แล้วแต่ว่าเราแค่อยากรู้เฉยๆว่ามันจะพิเศษขนาดไหนมีแบบ
บัตรด้วยนะ
มันสนุกเลยล่ะ
โหนสลิงไหม
แม่มันจะ spoil หมดแล้วนะ
เออ
<laughs> จะพูดไปหมด ก็เรียกได้ว่ามี guest ค่ะที่แบบอัดแน่น่มากๆสำหรับ
มีเกสใช
fan meet ของพวกเรานะคะ แสงสีเสียงอลังการแน่นอน เป็น2 ชั่วโมงที่ทุกคนจะได้รับความฟินมาก
เออแล้วแบบเพลงที่เลือกมาอย่างเงี้ยมันแบบเป็นยังไงบ้าง
เนี่ยหลอกถามอีกแล้ว
เรื่อง เราก็ spoil ซีแล้วเลยอะ
ถามเก่งซะด้วย
ๆเอางี้ เพลงอาจจะด้วย character เดี๋ยวทุกคนก็จะรู้ว่าเป็นเพลงอะไร
เออ
อันนี้เขาจะ เซ็กซี่ก็อาจจะเป็นออกแนวเซ็กซี่อะไรอย่างเงี้ย
เออ เอ้ยถ้าพี่จูนเซ็กซี่อย่างงี้เราจะห่วงไหมเล่า
เราอยากดู
ว้าย
เออ
เราอยากดูบนเวที
แบ่งให้ทุกคนรับชมเลยเหรอ
ใช่ เราอยากให้พี่จูนได้โชว์เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ sex appeal ของพี่จูนให้ทุกคนได้เห็น
ว้า
ไม่เอนจอยราคาจะมาแบบไหน
แม่ว่าไงให้แม่ถามถ้าหนูมา
เฮ้ยเราก็ขายเซ็กซี่บางทีเราก็ได้อยู่
เขาได้ อาจจะเป็น feel นั้นก็ได้อาจจะสลับกันเอ
เออเป็นจูเดจอยเหรอ
อ
เอาแม่
ไม่ใช่หมายถึงว่าความเซ็กซี่สลับกัน
ตอบ 20
ไม่ใช่เอาก็เราลองบ้างมันอาจจะเป็นมิติใหม่ๆเดี๋ยวนี้เขามีแบบหลายๆแบบอะไร
หนูว่ามันน่าจะมีหลายอรรถรสให้ทุกคนได้รับชมหนูเชื่อว่าทุกคนอาจจะคาดไม่ถึงด้วย
แขกรับเชิญเรามีกี่คน1 2 3 4ไม่ใช่เราก็แค่
จบแล้วนะนี่
spoil มาว่ามันเยอะน้อยแค่ไหน
เกิน
เกิน4เอ้ย
ไม่บอก
โอ้ย พูดไม่ได้
เออ แล้วนอกจากแขกรับเชิญแล้วเรามีอะไรอีกเดี๋ยวขายของสิ นี่คือช่วง hard sell นะเราต้องขาย
เอาเป็นว่า 29 พฤศจิกายนนี้นะคะอย่าลืมมากดบัตรพวกเรานะคะ
เออ
อย่าลืมมาให้กำลังใจพวกเรานะคะเดี๋ยวเจอกันวันที่ 20 ธันวาคมนะคะว่าเป็นกำลังใจให้พี่จูนแล้วก็เอนจอยเยอะๆนะคะ
เออ
ฝากด้วยนะคะ
พี่จูนมีขายอะไรเพิ่มไหม
ก็อ๋อน้องขายไปหมดแล้ว <laughs> ก็ฝากเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะใน ผลงานต่อๆไปใช่ค่ะ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะคะแม่ขอบคุณค่ะ
เรามีเพลงคู่ปะ
ขอบคุณที่รักรักกัน
ไม่ยอมโดนหลอก
<laughs> ตลอด
เพลงเดียว
ตลอด